ใกล้จะถึงวันหยุดแล้วโว้ย ไปเที่ยวไหนดีวะเนี่ย ไหนๆก็หยุดตั้งสามวัน ชวนพวกไอ้นิกกี้ ไอ้บี เพื่อนรักไปเที่ยวดีกว่า มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะ แชมป์ได้พูดพึมพำก่อนที่เขาจะเดินไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แชมป์เป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย เนื่องจากเขากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น เขามักจะกินหรือเที่ยวอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องการไปเที่ยวพักแรม เอ๊ะว่าแต่ว่าเราจะไปเที่ยวไหนอ่ะ เที่ยวไหนดีอ่ะอ๋อ นั่น อันนี้เลย เป็นสถานที่ที่น่าไปมาก เออ ไหนลองเข้าไปดูดีๆหน่อยสิว่ามันน่าไปจริงหรือเปล่าอ่ะอ๋อ เดี๋ยวโดนพวกไอ้บีกับไอ้นิกกี้ด่าเราอีก อ๋อ เอาตรงนี้นี่แหละ น่าไปดี เป็นภูเขาที่วิวสวยมากๆ หลังจากที่แชมป์หาสถานที่ได้แล้ว เขาก็ได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับการเที่ยวในครั้งนี้ ที่เขาค้นหามาได้ นั่นก็คือภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งที่นั่นได้เปิดมานานหลายปีแล้ว แต่ถูกลดทอนการพัฒนา จึงทำให้ที่แห่งนี้ไม่ได้รับการโปรโมทเลย ทำให้คนรู้จักสถานที่ตรงนี้น้อยเป็นอย่างมาก ในวันต่อมา แชมป์ก็ได้บังเอิญเจอกับนิกกี้ เฮ้ย นิกกี้ นาย เออวันหยุดเนี้ยนายว่างป่ะ ทำไมวะ นายมีอะไรอ่ะ จะชวนฉันไปไหนอีกละคราวนี้ ทะลงทะเลอ่ะไม่เอาแล้วนะ ฉันน่ะอยากไปที่อื่นมั่งอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ทะลงทะเลอะไรนั่นน่ะ ไม่ไปแล้ว คนไปตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นไม่ไหวหรอก ไม่มีความเป็นส่วนตัวบ้างเลย แต่คราวเนี้ยฉันว่าฉันจะชวนนายไปเที่ยวภูเขาบ้างอ่ะ เออ มันก็น่าสนใจดีนะ ว่าแต่นายชวนไอ้บียังวะ ยังเลยอ่ะ เนี่ยฉันเพิ่งหาเจอเมื่อวาน มาวันนี้ฉันเจอนายก่อนก็เลยเดินมาถามนายอ่ะว่าว่างไหม ส่วนไอ้บีอ่ะถ้านายเจอมันน่ะก็ฝากชวนมันด้วยแล้วกันนะ เออ ได้ได้เดี๋ยวฉันบอกมันให้ ว่าแต่ว่าเราจะเจอกันที่ไหนอ่ะ หน้าบ้านฉันก็แล้วกัน โอเคไหม ได้ได้เดี๋ยวเจอกันนะ เมื่อทั้งสองพูดจบก็ได้ต่างฝ่ายต่างไปทำธุระของตน ก่อนที่พวกเขาจะไปโรงเรียน เมื่อนิกกี้เดินกลับห้องเรียน เขาก็ได้เจอกับบีที่หน้าห้อง ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปหาและพูดว่า ไอ้บี วันหยุดนี้แกว่างเปล่าวะ ทำไมอ่ะ นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่มีอะไร ถ้ามีก็แค่ไอ้แชมป์มันชวนเราไปเที่ยวเขาในช่วงวันหยุดสองสามวันนี้อ่ะ ว่าไง นายว่างไปไหมวะ ปีนเขาเหรอวะ อ๋อ ดีเลย ฉันชอบ ฉันชอบ ว่าแต่ไปเจอกันที่ไหนอ่ะ เจอกันบ้านไอ้แชมป์มัน แล้วสรุปว่าแกจะไปปะเนี่ย จะได้บอกมัน พอดีว่ามันรู้อะว่ายังไงซะเราสองคนก็ได้เจอกันอยู่แล้ว จึงฝากฉันมาชวน เออ ถ้าอย่างนั้นก็เจอกันในวันไปเที่ยวละกัน ได้เลยได้เลย เมื่อวันหยุดได้มาถึงทั้งสามคนก็ได้มารวมตัวกันก่อนที่จะเดินทาง ปะเราไปกันเถอะไหนๆเราก็มาถึงกันหมดทุกคนแล้ว โอเคว่าแต่ว่าแกจะเอารถตัวเองไปใช่ป่ะแชมป์ใช่ใช่ โอ้ก็ดีนะว่าแต่ว่าเตรียมของเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วใช่ไหมวะถ้าขาดหรือลืมอะไรอ่ะฉันช่วยพวกนายไม่ได้หรอกนะ บีพูดเชิงทีเล่นทีหัวก่อนที่นิกกี้จะพูดแซวทุกคนขึ้นมาว่า พวกนายเตรียมพระแล้วหรือยังวะเผื่อว่าคืนเนี่ยเป็นคืนแรกที่เราต้องนอนค้างแรมนะเผื่อมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนด้วยอ่ะเมื่อนิกกี้พูดจบแชมป์ก็เริ่มกลัวจนเพื่อนๆได้หัวเราะออกมา โถไอ้แชมป์แกก็ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้ผีอะไม่มีจริงหรอกเชื่อฉันนี่ตั้งแต่ฉันเกิดมานะฉันไม่เห็นเคยเจอเลยสักครั้งอะ เมื่อทุกคนต่างก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วต่างคนต่างก็เอาของไปเก็บที่บนรถ แต่ทว่าในระหว่างที่เขาเดินทางอยู่นั้นจู่ๆก็ได้ฝนตกกระทันหันจึงทำให้พวกเขาได้หยุดชะงักก่อนที่จะเจอบ้านพักหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวรอบๆพื้นที่ตรงนั้นมีเพียงแค่ป่าไม้ไม่มีบ้านไม่มีผู้คนไม่มีอะไรเลยนอกจากบ้านสองชั้นตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเมื่อทั้งสามคนได้เห็นดังนั้นจึงได้เดินลงจากรถและหันหน้าไปมองและดูว่าที่ตรงนั้นมีใครอาศัยอยู่หรือไม่ ไม่นานพายุฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์จึงบีบพวกเขาต้องเข้าไปหลบที่บ้านหลังนั้น ถ้างั้นคืนนี้เราคงต้องพักที่นี่ก่อนละกันน่ะเดี๋ยวฉันไปติดต่อที่พักกับเจ้าของก่อนนะส่วนพวกนายเตรียมของออกมาเก็บไว้ละกันโอ้ได้ดิว่าแต่นายอ่ะรีบไปรีบมาด้วยละ เออรู้แล้วนะฉันจะรีบไปรีบมาก็แล้วกันนะ ดีดีรีบไปฝนเริ่มตกหนักแล้วอ่ะแถมตอนเนี้ยฉันก็เริ่มหิวแล้วด้วยสิ เออเออรู้แล้วนะนะถ้านายหิวมากแล้วก็ไปต้มมาม่ารอก็ได้นะนี่ฉันก็ก็ไม่รู้ว่าควรจะไปติดต่อใครที่ไหนอ่ะถ้างั้นนายช่วยหาเบอร์โทรหน่อยสิเนี่ยเผื่อติดไว้แถวๆนี้ได้ดิเออโอ้ยนั่นไงตรงนั้นมีเบอร์โทรติดอยู่อ่ะ เมื่อแชมป์อาสาไปติดต่อที่พักเขาก็ได้โทรหาเจ้าของที่พักในทันทีไม่นานเขาก็ได้เดินไปหาเจ้าของห้องพักแต่ก่อนจะไปบีเขาก็เริ่มบ่นกับท้องที่ร้องหิวข้าวจึงได้ทำการสั่งให้แชมป์รีบไปรีบมา เออสวัสดีครับคุณลุงเออคุณลุงครับพอดีผมอยากจะถามสักหน่อยนะครับ อ๋อว่ายังไงล่ะถามมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ พอดีว่าพวกผมมาเที่ยวที่ภูเขาตรงนู้นนะครับแต่ตอนเนี้ยฝนตกหนักอ่ะผมและเพื่อนๆจึงหาที่พักแรมห้องพักของคุณลุงพอจะว่างอยู่ไหมครับ ว่างสิว่างน่าจะว่างหลังนั้นหลังเดียวแหละว่าแต่ว่ามากันกี่คนล่ะที่นั่นมีห้องนอนสามห้อง พวกผมมากันสามคนครับน่าจะพักได้สบายเลย ถ้าอย่างนั้นละก็ตามสบายเลยนะมีอะไรขาดตกบกพร่องโทรเรียกลุงได้เลยหรือไม่ก็เดินไปหาลุงที่บ้านได้ ได้ครับได้ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเมื่อแชมป์พูดจบเขาก็ได้เดินออกมา และเมื่อแชมป์เดินมาถึงเพื่อนๆก็ได้รีบเดินเข้ามาถามแชมป์ในทันที เป็นยังไงบ้างวะห้องพักว่างอยู่ใช่ไหมอ่ะ ก็แง่ดิบ้านพักหลังเดียวใจกลางหุบเขาขนาดนี้คงไม่มีใครอยากจะเข้ามาพักหรอกนะนอกจากพวกเราอ่ะ ก็ตามไอ้นิกกี้บอกนั่นแหละแต่ก็ใช่ทั้งหมดหรอกนะเพราะที่อื่นน่ะเต็มหมดแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดด้วยละมั้งคนถึงหาโอกาสที่จะเที่ยวกันพวกเขาก็คงคิดเหมือนกับพวกเราแหละ โอ้โอ้ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วว่ะไปหาทำอะไรกินกันเถอะจะได้พักผ่อนกันสักที เมื่อทุกคนต่างก็ตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเอง และเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนต่างก็ทำธุระของตนนั้นเสร็จเรียบร้อยเหลือเพียงแค่เข้านอน นี่นี่ฉันไม่นอนคนเดียวนะฉันจะไปนอนกับไอ้แชมป์อ่ะ แหมก็พูดจากเราสามคนไม่นอนด้วยกันแน่ฉันก็กลัวผีเหมือนกันนะโว้ย ก็นอนอยู่ที่ห้องเดียวกันทั้งหมดนี่แหละอบอุ่นดีจะได้ไม่ต้องมาเรียกหากันในตอนกลางคืนน่ะเรื่องนี้ฉันเห็นด้วยนะเอาเอาอย่างนี้ถ้างั้นฉันขอนอนตรงกลางอ่ะก็ตามใจนายอยากนอนที่ไหนก็นอนที่นั่นนั่นแหละแต่ฉันน่ะขอนอนห้องเดียวกับพวกนายก็พอละดูดิบ้านหลังเดียวโดดเดี่ยวอยู่ใจกลางป่าส่วนบ้านของลุงเจ้าของบ้านพักก็ห่างจากที่นี่ตั้งไกลอ่ะแถมตอนนี้ฝนก็ตกอีกบรรยากาศน่าวังเวงชิบหายเออนะก็ดีกว่านอนในรถเปล่าวะไปไปเตรียมตัวนอนกันได้แล้ว หลังจากที่ทุกคนพูดคุยกันเสร็จต่างฝ่ายก็ต่างพากันนอน ในเช้าวันต่อมาทุกอย่างดูราบรื่นมีเพียงฝนตกเล็กน้อยแชมป์ก็ได้เข้าครัวทำอาหารตามปกติส่วนเพื่อนๆอีกสองคนยังไม่ลงมาจากห้องนอน วันนี้เราจะทำอะไรให้พวกนั้นกินดีนะนี่เช้าวันใหม่แล้วฝนยังไม่หยุดตกเลยอะเอายังไงดีล่ะทีนี้ทริปนี้คงล่มแล้วสินะเนี่ย เสียงแชมป์ได้บ่นพึมพำเพราะเขารอโอกาสนี้มานานตั้งแต่เข้าเรียนเวลาว่างของเขาและเพื่อนๆต่างก็ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นทำอาหารง่ายๆก็แล้วกันส่วนตอนเที่ยงค่อยออกไปหาข้าวกินข้างนอกหาอะไรรองท้องไปก่อน เมื่อแชมป์พูดจบเขาก็ได้เตรียมอาหารไว้รอเพื่อนๆหลังจากที่ทุกคนนั้นทานอาหารเสร็จนิกกี้ก็ได้เดินเข้าห้องน้ำแต่เมื่อเขามาถึงก็แทบที่จะล้มทั้งยืนเพราะห้องน้ำตรงนั้นเต็มไปด้วยรอยเท้าพร้อมกับดินโคลน อ่าอ่านี่นี่มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรอยเท้าพวกนี้มาแต่ไหนกันน่ะใครใครเป็นคนทำเสียงโวยวายของนิกกี้ทำเอาเพื่อนๆที่อยู่ในครัวถึงกับตื่นตระหนกและเดินมาดู เฮ้ยไอ้แชมป์ไอ้บี้ใครเป็นคนทำฉันไม่ตลกด้วยนะโว้ยเสียงของนิกกี้ร้องตะโกนถามเพื่อนๆของตน เอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงสิบหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย นนนะสิเกิดอะไรขึ้นวะทำไมนายถึงร้องดังลั่นบ้านแบบนี้อ่ะ พวกแกก็แหกตาดูดิวะใครเป็นคนทำเนี่ยสารภาพมาซะดีๆฉันไม่ตลกด้วยนะเว้ย เมื่อแชมป์และบีหันหน้าไปมองตามที่นิกกี้บอกพวกเขาถึงกับตกใจหน้าซีดเนื่องจากว่ามีรอยเท้าเดินขึ้นผนังไปมาแถมยังมีคราบโคลนอีกตั้งหาก ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะฉันเพิ่งเข้าไปเมื่อเช้าอะทุกอย่างยังดูปกติดีนี่ แถมฉันเพิ่งทำความสะอาดไปด้วย ไม่ใช่ว่านายจะแกล้งเพื่อนนะ โอ้ใช่ ไม่ใช่ว่านายเห็นว่าพวกเรากลัวเลยแกล้งอำเล่นอย่างเงี้ยป่ะ โถใครมันจะบ้าไปแกล้งกันเล่า มันใช่เรื่องที่จะต้องมาแกล้งกันปะเนี่ยถามจริง ไปไปรีบช่วยกันทำความสะอาดเลยสกปรกหมดแล้ว ทุกคนต่างก็ไม่ได้สนใจอะไร ต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าคงแกล้งอำกันเล่น จึงได้มาช่วยกันทำความสะอาด แต่เมื่อเวลาผ่านไป แชมป์ก็ได้พาเพื่อนๆออกไปกินข้าวข้างนอกตามปกติ แต่เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน ทุกคนก็เพิ่งสังเกต เห็นห้องห้องหนึ่งที่มีกุญแจและผ้าสีแดงได้ติดอยู่ตรงประตู แต่ก็ไม่มีใครคิดอะไรมาก เพราะต่างคนต่างเหนื่อยล้าจากการไปกินข้าว และแวะเที่ยวตามปกติของวัยรุ่น จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาเข้าห้องนอน จู่ๆก็ได้มีเสียงดัง โอ๊ยนั่นมันเสียงอะไรวะ หรือว่า ไม่หรอกคงไม่ใช่เสียงอะไรหรอกมั้ง พวกเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ นี่แกฟังดีๆสิวะ เสียงมันดังใกล้เข้ามาที่หน้าห้องเราแล้วนะเว้ย นี่แกเลิกโวยวายสักทีสิวะ แหกปากร้องอยู่ได้ ก็คนมันกลัวนี่หว่า หรือว่านายอยากจะออกไปดูวะ ถ้าเจออะไรก็บอกด้วยแล้วกันนะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้กับไอ้แชมป์ก็แล้วกัน ใจเย็นๆมันคงไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เข้านอนกันเถอะ เมื่อทั้งสามคนตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ไม่นานก็ได้มีเสียงดังรอบๆห้อง แต่คราวนี้ดังมาจากข้างนอก ซึ่งห้องนอนของพวกเขานั้นห่างจากพื้นแทบจะสามเมตรกว่าก็เป็นได้ เพราะที่บ้านหลังนี้ข้างล่างจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ออกแบบคล้ายๆบ้านทั่วไป ส่วนห้องนอนนั้นจะอยู่ด้านบนทั้งสามห้อง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าหากว่าจะมีคนธรรมดาใช้บันไดในการเคาะห้อง เพราะเสียงมันดังรอบๆห้องนอนของพวกเขาทั้งสาม และนี่ก็เริ่มทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว โอ้นี่ทุกคนจะจะฉันปวดท้องอ่ะ สงสัยจะกินส้มตำเยอะแน่เลย พาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิ นี่นายมาปวดอะไรเอาตอนนี้วะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ เราอยู่ด้วยกันทั้งสามคนน่ะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันขอไปด้วยคนนะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ พอดีเลยฉันจะได้อุ่นใจด้วย ถ้าอย่างนั้นก็รีบๆไปเถอะ จะได้รีบกลับมานอน เมื่อทั้งสามพูดจบ พวกเขาก็ได้ลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะพาบีนั้นไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อทุกคนเดินออกมา ก็พบว่าผ้าสีแดง หรือที่เรียกว่าผ้ายันนั้นได้หล่นลงมา พร้อมกับกุญแจที่คล้องอยู่ก็ได้หลุดออกมา ทุกคนต่างก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่ามันน่าจะเก่าเกินไป เลยทำให้หลุดออกมา พวกเขาทั้งสามจึงได้เดินลงบันไดและไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แชมป์และนิกกี้ก็ได้ไปนั่งเล่นรอที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งติดติดกันกับห้องน้ำ ส่วนบีก็ไปเข้าห้องน้ำตามปกติ ในระหว่างที่บีกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น ไม่นานก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ดังเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างคลานออกมาจากห้องด้านบน เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไรวะนั่น ดังมาจากข้างบน ชัดแล้วแหละ ฉันว่าคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ เพราะที่บ้านหลังนี้ไม่แค่เราสามคน ไม่มีคนอื่นอยู่อีกแล้วอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็แอบคิดเหมือนกับนายนะ คนบ้าอะไรสูง สามสี่ เมตร ขอรอบๆห้องจากทางด้านนอก นี่ยังไม่พอ แถมยังทำเสียงดังอยู่ข้างบนอีก หรือว่ามีคนมาเช่า ถ้าคิดในแง่ดีอะนะ ตอนที่เราไม่อยู่ คุณลุงน่าจะให้คนมาเช่าเพิ่มมา เออก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าตอนที่พวกเราอยู่ด้านบน ทุกห้องก็ปิดตามปกติ ไม่มีทีท่าว่าจะมีคนเข้ามา เออช่างช่างมันเถอะ ไอ้บีเสร็จยังวะ ป่านนี้แล้วยังทำเป็นเล่นอีก ก็ลองเรียกมันดูอีกทีสิ ไอ้บีเสร็จยังวะ เสียงนิกกี้ร้องตะโกนเรียกเพื่อน เสร็จแล้วโว้ย จะเรียกอะไรนักหนาวะ เรียกเพื่อความอุ่นใจหรือไงอะ เสียงบ่นของบีทำให้เพื่อนๆทั้งสองคนถึงกับโล่งใจ เมื่อบีออกมาจากห้องน้ำแล้ว เสียงที่ดังอยู่ข้างบนก็เริ่มหายไป แต่กลับกลายเปลี่ยนเป็นคนเดินเล่นอยู่ข้างบนแทน โน่นั่นมันเสียงอะไรอะใครเดินอยู่ข้างบนห้องวะ ไอ้ไอ้แชมป์ ไอ้นิกกี้ พวกเราก็อยู่ด้วยกันครบนี่หว่า แล้วแล้วเสียงนั่นดังมาจากไหนอะใครเป็นคนอยู่ด้านบน บีพูดไปพร้อมหน้าซีดไป เพราะเขาเองก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ โดยที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนที่เฝ้ารอเขาอยู่ด้านนอกเลย เสเสียงมันดังมาสักพักแล้วล่ะเพราะพวกฉันเลยเรียกนายออกมายังไงอะ นี่ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ อะไรกันนักกันหนาเอ้ยไอ้ผีอยู่ข้างบนน่ะ แกจะเอาอะไร แกต้องการอะไรกันแน่วะ พวกฉันไปทำอะไรให้แก แกถึงต้องตามหลอกหลอนพวกเรา ผีก็ควรอยู่ส่วนผีสิวะ จะมายุ่งอะไรกับพวกฉันด้วย พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วอะเดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้หรอก เลิกมาหลอกหลอนพวกฉันได้แล้ว จะไปไหนก็ไปไอ้ผีเวร บีพูดไม่ทันได้จบ เสียงกระทืบเท้าที่แสดงอาการไม่พอใจ ดัง อยู่ด้านบนทำเอาทุกคนที่อยู่ด้านล่างถึงกับไปไม่เป็น เงไงล่ะ ปากดีนัก หนีสิวะรอเชี่ยอะไรอะเสียงของแชมป์ได้พูดขึ้น ส่วนบีไม่รอช้า เก็บข้าวของรีบวิ่งหนีเข้าไปในรถยนต์ทันที ส่วนนิกกี้คนนี้ไม่ต้องพูดถึง เขาเข้าไปนั่งในรถรอเพื่อนๆอีกทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว ชิบหาย เอาไงดีวะเนี่ย เรื่องกุญแจห้องเราจะเอาไว้ที่ไหนกันนะทีนี้ เอาไว้ในกระถางต้นไม้ดีไหมอะพรุ่งนี้ค่อยโทรบอกคุณลุงแกเอา จะได้ไม่ต้องกังวลอะไร เรารีบไปกันเถอะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เจอดีเข้าเราจะไปไม่เป็นเอานา เมื่อบีพูดจบ แชมป์ก็ตัดสินใจทำตามที่บีได้บอกไว้ จากนั้นพวกเขาก็ขับรถออกมาจากบ้านพักหลังนั้น ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสามขับรถออกมา จู่ๆก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งสวนมาทำเอาคนในรถทั้งสามแทบหัวใจวาย พอรถคันนั้นพุ่งหน้ามาหาที่พวกเขา และกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังมีแสงไฟที่สาดส่องเข้ามา แถมพวกเขาทั้งสามคนก็เห็นด้วยกันทั้งหมด แต่ทว่าเรื่องนี้กลับทำให้พวกเขาแน่ใจเพิ่มขึ้นอีกขั้น เมื่อพวกเขาขับรถมาถึงหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เนอะนี่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมถึงมีรถมาพุ่งชนพวกเราอะแต่กลับหายไปตามอากาศแบบนั้น นั่นนะสิ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเราได้อะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะ จะได้โทรบอกคุณลุงอะว่าเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว โห ตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งเอง เอาเป็นว่าเรารอเช้าสักหน่อยก่อนไหมอะเอาสักหกโมงเช้ากำลังพอดี แกก็น่าจะตื่นแล้วล่ะ ก็เอาตามนั้นแหละ ว่าแต่ไอ้นิกกี้มันหายหัวไปไหนแล้ววะ มันไปซื้ออะไรกินอ่ะ สงสัยกลัวจนหิวมั้งอ่ะมันอ่ะ แชมป์และบีก็ได้นั่งพูดคุยกันอยู่สักพัก และพวกเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะนั่งอยู่ที่หน้าร้านจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เมื่อถึงเวลาแชมป์ก็ได้ยืนคุยโทรศัพท์กับคุณลุงเจ้าของหอ สวัสดีครับคุณลุง พอดีพวกผมขอกลับก่อนเวลานะครับ เอาทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือเปล่า เปล่าครับคุณลุง พอดีพวกผม เออคือคือ แชมป์พยายามปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเพื่อนๆได้บอกแชมป์ให้เล่าให้แกฟังไปเลย ว่าพวกเขานั้นเจออะไรกันมาบ้าง คืออย่างนี้ครับลุง พวกผมเจอดี จู่ๆห้องที่มีผ้ายันก็หลุดลงมา ไม่นานหลังจากนั้น พวกผมก็ได้ยินเสียงคนเคาะห้อง ดังมาจากข้างนอก แถวๆหน้าต่าง หลังจากนั้นก็เคาะทั้งบ้านเลยอะแต่มีเสียงเหมือนคนกำลังคลานอยู่ด้านบน แต่ผมอยู่ด้านล่างกันหมดเลยนะครับ เมื่อแชมป์เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคุณลุงเจ้าของหอ แกก็ได้รีบบอกมาว่า โอ้ย ห้องที่มีผ้ายันตรงนั้นน่ะ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะ คุณลุงช่วยเล่าเรื่องให้ผมฟังได้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกผมจะได้ทำบุญให้เขาอะ ได้สิ แต่ต้องสัญญากับลุงนะ ว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป หลังจากนั้นลุงแกก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีก่อน ครั้งหนึ่งได้มีคู่รักมาพักอาศัยที่บ้านเช่าหลังนี้ แต่ทว่าด้วยความที่เป็นแฟนกัน ลุงแกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ได้มอบกุญแจดอกหนึ่งให้กับคู่รัก จากนั้นลุงแกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ที่นี่บ้านเช่า ตรงข้างหลังจะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่นนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องนอน เลือกห้องได้ตามสบายเลย หากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง แจ้งลุงได้เลยนะ หลังจากที่ลุงคนนั้นได้เดินจากไป คู่รักคู่นั้นก็ได้อยู่ตามอัธยาศัย เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อลุงมาเช็คของที่ห้องเช่าตามปกติลุงแกก็ได้เห็นกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่โดนตัดตามร่างกายให้กลายเป็นท่อนพร้อมกับมีสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับการบูชายัญ เมื่อแกได้เห็นดังนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งตนเองได้ตั้งสติได้จึงได้โทรเรียกตำรวจ หลังจากที่เกิดเหตุคดีสะเทือนขวัญในวันนั้นมีหลายคนจะได้พบเจอกับเรื่องที่แปลกประหลาดแถมยังโดนติดตามหลอกหลอนไปถึงที่บ้านบางคนก็อยากเจอดีอ้างว่ามาพักอาศัยที่บ้านหลังนี้แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขาต่างก็มาพิสูจน์เรื่องลี้ลับจนพวกเขาต้องมาขอขมากันเลยทีเดียวบางรายก็ถึงกับเกิดอุบัติเหตุบางรายถึงขั้นเสียชีวิตเพราะมาลองดีกัน เมื่อเวลาผ่านไปคุณลุงแกทนไม่ไหวจึงได้เชิญหมอผีมาปราบแต่เธอนั้นเฮี้ยนเป็นอย่างมากจึงทำได้เพียงแค่กักขังวิญญาณจึงส่งผลให้เห็นภาพอย่างปัจจุบันที่เป็นอยู่แต่ทว่าห้องนั้นถูกกุญแจล็อกไว้อย่างแน่นหนาบวกกับมีผ้ายันติดไว้บนประตูซึ่งทำให้เห็นแล้วว่าที่ห้องนั้นไม่ควรเข้าไปยุ่งเมื่อลุงแกเล่าจบแกก็ได้ถามกลับมาในทันทีว่า ไอ้หนุ่มเอ้ยมีใครได้ไปยุ่งกับห้องนั้นหรือเปล่า เปล่านะครับลุงเท่าที่ผมเห็นกุญแจก็ไม่ได้ล็อกแล้วแถมผ้าก็หลุดออกมาด้วยนะครับ เมื่อแชมป์พูดจบก็ได้วางสายไปแชมป์จึงพูดบ่นพึมพำขึ้นมาว่า จะบ้าหรือเปล่าใครมันจะไปยุ่งกับห้องที่โดนล็อกไว้วะลุงแกก็แปลกคนเฮ้ยไอ้นิกกี้ไอ้บีมีใครไปยุ่งกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ไหมอ่ะจะบ้าหรือไงใครมันจะไปยุ่งผ้ายันก็ติดไว้ขนาดนั้นมีเรื่องแบบนี้ก็ควรบอกกันบ้างสิโว้ยไม่ใช่รอให้เจอดีก่อนค่อยมาบอกอ่ะนั่นน่ะสิฉันเริ่มชักจะสงสัยแล้วนะไอเราก็นึกว่าแกให้คนมาเช่าเพิ่มถึงมีเสียงดังแต่ที่ไหนได้ แล้วเราจะเอายังไงต่อดีวะคราวนี้อีผีก็ตามดีจังเลยอ่ะฉันได้ยินลุงแกบอกว่ามันตามไปถึงที่บ้านเลยใช่ปะวะน่ะ ก็ตามนั้นน่ะ ระหว่างที่แชมป์และบีได้พูดคุยกันนิกกี้ก็ได้นั่งเงียบและตัวสั่นขวัญผวาอยู่คนเดียวก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า เออนี่ทุกคนก็ก็คือว่าเรื่องนี้ฉฉันขอโทษนะ เกิดอะไรขึ้นวะนิกกี้หรือว่านาย เออเป็นฉันเองอะที่ไปยุ่งกับห้องนั้นเอาเฮ้ยทำไมแกไม่บอกตั้งแต่ทีแรกวะเออช่างเหอะไหนๆเล่ามาสิว่านายไปทำอะไรอะตั้งแต่ตอนไหนทำไมพวกฉันถึงไม่รู้เรื่องเลย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือคืนวันนั้นน่ะฉันหิวข้าวจึงลงมาทำอะไรกินคนเดียวอ่ะในขณะที่ฉันลงมาฉันน่ะได้ยินเสียงดังมาจากห้องตรงนั้นเลยเข้าใจว่ามีคนมาพักเพิ่มอ่ะเลยไม่ได้สนใจอะไรฉันกลัวพวกนายจะตื่นเลยไปเคาะห้องนั้นแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่ห้องนี้เบาๆเสียงหน่อยคนอื่นเขาจะหลับจะนอนหลังจากนั้นฉันก็มาลงมือทำกับข้าวอ่ะ ชิบหายแกก็ใจกล้าไม่เบาเลยนะแล้วนายได้สังเกตไหมว่ามีกุญแจล็อกอยู่ไหมอ่ะ ในตอนนั้นฉันไม่ได้สังเกตนะแล้วตอนที่กินข้าวอะไรเสร็จแล้วอ่ะตอนที่ขึ้นมากุญแจมันก็ไม่มีแล้วอ่ะแถมพยันอะไรนั่นก็ไม่มี ฉันว่านะเรื่องนี้มันแปลกๆแล้วอ่ะแฟนเขาโดนจับได้ไหมหรือเธอโดนกักขังวิญญาณไว้จนมีแรงอาฆาตขนาดนี้นั่นนะสิเออช่างมันเถอะเรื่องนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เราควรทำไงดี เมื่อทุกคนกำลังคิดหาวิธีแก้แชมป์ก็ได้ชวนเพื่อนๆขึ้นรถก่อนที่จะบอกกับทุกคนว่าจะพาไปที่วัดอาบน้ำมนต์และหลังจากนั้นค่อยถามหาวิธีจัดการเมื่อทุกคนขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแชมป์ก็ได้ขับรถมุ่งหน้าไปที่วัดแถวๆนั้นแต่ทว่าจู่ๆท้องฟ้ากลับมืดครึ้มเหมือนกับว่าจะมีพายุเข้ากระทันหันเพราะเมื่อกี้ฟ้ากำลังสว่างอยู่เลย แต่เมื่อพวกเขาขับรถออกมาได้ไม่นานจู่ๆก็ได้มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งได้ลอยมาติดที่กระจกรถด้านหน้าลักษณะผู้หญิงคนนั้นมีแค่ร่างไม่มีแขนไม่มีขาใส่ชุดเดรสสีขาวที่เปื้อนเลือดลอยเกาะติดกับกระจกทำให้รถที่แชมป์กำลังขับมานั้นเกิดอุบัติเหตุกระทันหันจึงทำให้ทั้งสามคนนั้นไม่มีใครรอดชีวิตเลยสักคน